สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปเก็บพ่อแม่พันธุ์ที่ใช้ไปแล้ว 4 รอบนะคะ ออกมาจาก กะละมังฟักนะคะ ตัวนี้ 15 วันแล้วค่ะเพื่อนๆ เราไปดูกันนะคะว่าใช้รอบที่ 4 แล้ว จะมีตัวด้วงไหมนะคะ แต่พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้ก็คือ ฝ้ายจะผสมกันกับของรอบก่อนด้วยนะคะ ก็คือ ในกะละมังนี้จะมีทั้งที่ลงรอบที่ 4 แล้วก็รอบที่ 5 นะคะ มันมีพ่อแม่พันธุ์2ชุดค่ะ ฝ้ายก็เลยใส่เยอะหน่อยเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นพ่อพันธุ์ค่ะเยอะ แล้วเราก็ไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่ากะละมังนี้จะมีตัวด้วงไหมนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่พ่อพันธุ์ค่ะที่ฝ้ายเก็บลง เพราะว่ามันเยอะ ตัวนี้น่าจะด้วงไม่ดกนะคะ เดี๋ยวฝ้ายเขี่ยให้ดูเนาะ คุยให้ดู ก็พอมีอยู่นะคะ มีอยู่ นะคะ ได้อยู่นะคะ ที่แรกฝ้ายนึกว่ามันจะไม่ได้เลย เพราะว่าไม่เคยใช้ถึง 4-5 รอบขนาดนี้ ก็เลยใส่เยอะหน่อยกันเขาตายด้วย ตัวนี้ค่ะ ก็มีหลายไซส์เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหม ตัวนี้ฟักด้วยกากตากแห้งนะคะ ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกกระมังหนึ่งเนาะ เพราะว่าส่วนมาก ถ้าพ่อแม่พันธุ์ถึง3รอบที่4แล้วก็คือเขาจะไม่ค่อยให้ลูกแล้วนะคะ อันนี้อย่าตกใจนะคะ ฝ้ายเก็บมาแล้วฝ้ายทิ้งมาใส่กระมังเดียวกัน แต่ยังไม่ได้ดูด้วงค่ะ ว่าจะได้ด้วงไหม ก็ตัวที่ตายแล้วก็มีนะคะ จะทิ้งก็เสียดายเขาก็เลยน่าจะมีอยู่นะคะ เพราะว่าเห็นไหมตัวด้วง น่าจะได้อยู่ค่ะ ตัวนั้นไฟก็จะรวมกันเยอะๆ แล้วก็ทำเป็นกะละมังฟักอีกรอบเนาะไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าดกไหม ก็ได้ด้วงนะคะ แต่ไม่ดกเนาะ พอมีอยู่นะคะ เราเดี๋ยวไปดูกะละมังตัวไปกันนะคะ โอ้ เดี๋ยวขอเก็บพ่อแม่พันธุ์ไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวคุย ให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะสำหรับพ่อแม่พันธุ์รอบที่4และรอบที่5ในกะละมังนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้ด้วยเนาะ ว้าว ตัวนี้ค่ะ มีหลายไซส์เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ไฟก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ตัว กะละมังฟักสำหรับพ่อแม่พันธุ์รอบที่4และรอบที่5นะคะ ก็จะใส่ประมาณ ตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นเยอะๆก็ส่วนมากก็จะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวเมียก็น่าจะอยู่ประมาณ 6-7 ตัวประมาณนี้ค่ะ แต่ก็มีตายบ้างนะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็หลังจากนี้ไฟก็ขอตัวเนาะไปเติมอาหารเขานะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าไฟจะมีอะไรมาฝาก บ๊ายบายค่ะ